ทีมงานที่จะไปดำน้ำครับ พร้อมนะครับผม พร้อมครับ พร้อมครับ นี่ พร้อมครับ ไหนเอาใส่หมวกไปดำน้ำครับ ดูหมวก
โอ้ยเก่ง
หมวกนี่ต้องใช้เวลาในการแกะพักหนึ่งครับนี่
ตื่นมาทีเดียวตรงนี้เลยใช่ไหม
นี่ครับ แอนแอนแอน <laughs> โอ้สุดยอดครับ
จับไว้นะ ยุ่งจะสู้เหรอ
นี่ครับรีสอร์ท ตอนนี้เรากำลังรอรถครับกำลังรอรถครับรอรถอีกคันหนึ่งครับเราจะไป รถ2คันครับเราจะไปดำน้ำครับผม
แต่มันปิดยากมาก
ทีมงานทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ครับ รถมาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้วครับ นี่ครับระหว่างที่รอรถก็บรรยากาศ ประมาณนี้ครับที่นี่คือช่องแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ กิจกรรมในวันนี้ก็คือดำน้ำดูปะการังครับ เกาะที่เราจะไปก็คือเกาะจวงครับเกาะจวงครับนี่ฮะทีมงานพร้อมครับ รถมาแล้วฮะตอนนี้นี่ครับอีกคันหนึ่งมาแล้วครับ ทีมงานขึ้นรถครับผมรถมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ คันนู้นอีกคันครับเดี๋ยวเราไป ดูไปชมบรรยากาศตอนที่เราขึ้นเรือไปที่เกาะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน อย่างไรครับ ฮะ
คันนี้อ้อเขาบอกว่าคันนี้อ้อ
อ้าวคันนี้ไปไหนอ่ะ อ๋อ ขึ้นเลยครับขึ้นเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตีกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับผมที่นี่คือ ช่องแสมสารครับอำเภอสัตหีบจังหวัด ชลบุรีครับทริปนี้จะพาท่านผู้ชม ไปดูไปชมภาพบรรยากาศของการดำน้ำดูปะการังครับผม สถานที่ที่เราจะไปวันนี้คือเกาะจวงครับเกาะจวงฮะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับตอนนี้รอทีมงานครับ ทีมงานกำลังเปลี่ยนชุดใส่ชูชีพครับผมเพื่อความปลอดภัยครับ นี่ฮะ ทีมงานคุณครูที่โรงเรียนครับผม จะไปทริปดำน้ำ ดูปะการังกันครับนี่ฮะกำลังเตรียมตัวใส่ชูชีพ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป รวม อาจจะไปถ่ายรูปครับ ถ่ายภาพรวมร่วมกันก่อนที่จะลงเรือครับ นี่ฮะทุกคนพร้อมครับ <laughs> กระเป๋ายังวางอยู่ด้วยเลยยังไม่ได้เอามา นี่ครับ เพลงมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปดำน้ำดูปะการังกันแล้วนะครับผมสมาชิกในลำนี้ของเรามีอยู่ประมาณ 10 กว่าคน 10 กว่าท่านครับ นี่ฮะบรรยากาศสดๆครับ ที่นี่คือ ช่องแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับนี่ฮะ เย่ไปแล้วครับ นี่ ดูวิวสวยๆครับ เป็นเกาะครับผมนะฮะ
ได้ยินแม่บอก
ไปแล้ว โอเคครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงกันที่เกาะจวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศของ ทีมคณะคุณครูครับที่ได้ ดำน้ำดูปะการังครับผมเป็นน้ำตื้นครับผม นี่ฮะตอนนี้กำลังอยู่ในเรือครับผมเรามากัน2ลำครับอีกลำหนึ่งอยู่โน่นครับผมลำใหญ่ครับ นี่กำลังถ่ายรูปเก็บภาพเก็บบรรยากาศความสุข ของการมาเที่ยว ตรงนี้ครับผม อันนี้เป็นอีกทีมครับลงไม่ได้ครับลงน้ำไม่ได้ครับ อันนี้กำลังขึ้นมาครับผม นี่ กำลังขึ้นมาครับ กำลังขึ้นมาเดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศ
แล้วเขาจะพาไปดำน้ำลึก
ด้านล่างครับเป็นแบบไหนอย่างไร นะฮะอันนี้เป็นน้ำตื้นครับเดี๋ยวมีน้ำลึกอีกครับลึกประมาณ20 เมตรครับ
ไม่ถึงครับ
<laughs> ไม่ถึงนะโอ้
พี่ปูจะถ่ายรูปก่อนถ่ายไหม
20 เมตรลงไม่ถึง
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ
5 เมตรก็เกือบแล้วพี่
นะ
5 เมตรก็เกือบเดี้ยงแล้วครับ
อันนี้ลึกที่เราจะไปนี่ประมาณกี่เมตร
5 เมตร
4-5 เมตรประมาณนี้นะ
ไม่แน่ก็ไม่ถึงพี่
ไม่แน่ก็ไม่ถึงใช่ไหมฮะ ไกลไหมครับจากนี้ไป
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ ถึงแล้วครับผม บรรยากาศสดๆของ เกาะจวงครับนี่ นางในวรรณคดีก็มาครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศสดๆครับ สด เด็กก็สนุกสนานกันครับผม น้ำ กล้อง ภาพเป็นยังไงบ้างสนุกไหมครับ
ไปถ่ายรูปปลาเยอะมาก
ไปถ่ายรูปมาแล้วใช่ไหม
ไม่หนูไม่ถ่ายเดียวหนูกลัว
ถ่ายหรือยังได้ถ่ายหรือยัง
ถ่ายกับแม่เมื่อกี้
โอ้ได้ถ่ายแล้วนะครับ ตรงนู้นมีถ่ายภาพครับ ครับผม บริการถ่ายภาพด้วยนี่ บรรยากาศที่นี่ครับเกาะจวงครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับผมพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของกองทัพเรือครับ นี่ฮะ จะเห็นป้ายตรงนู้น นี่ครับ อันนี้เรืออีกลำครับผมปาโถ นั่งแบบครับผม นี่เรานั่งเรือลำนี้มาครับเมื่อสักครู่ ไม่นานครับผมประมาณ20 นาทีก็ถึงครับ ใกล้ๆครับนี่น้ำใสมากสุดยอดธรรมชาติครับใครอยากดื่มด่ำธรรมชาติแบบนี้ก็เรียนเชิญได้เลยครับผมนะฮะ
โอ้ยสวยไม่ไหวแล้ว
บรรยากาศ สดๆครับผม
โอ้ย
นี่
โดนจุดโจม
สวยงามมากครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผม น้ำตื้นครับ เดี๋ยวสักครู่ไปดู น้ำลึกครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับนี่ รอบๆก็จะเต็มไปด้วย เกาะแก่งทั้งหลายแหล่ครับนู่นครับมองไปทางด้านนู้น มองไปทางด้านนู้นก็มีแต่เกาะครับโอ้สวยงามครับ นี่ ทีมงานนี้ก็ถ่ายรูปอยู่บนเรือครับลงเรือไม่ได้ครับ
ใครไม่เปียกจะหยับโยน
นี่ โอเคครับ